วันนี้เราอยู่กับ โครงการโดรนนำร่องนะครับของสถานีตำรวจภูธรแสนสุขนะครับ ซึ่งเราจะทำการจัดหามานะครับ เพื่อจะใช้ในการดูแล นักท่องเที่ยวนะครับ ที่มาเที่ยวบริเวณชายหาดบางแสน นะครับ สำหรับโดรนตัวนี้นะครับ ความสามารถพิเศษเนี่ยนอกจากการบินตรวจ จราจรทางอากาศเพื่อจะเห็นภาพในการสั่งการนะครับ ยังมีไมค์นะครับ ซึ่งสามารถที่จะพูดผ่านตัว control นะครับ แล้วก็ลำโพงไปออกที่ตัวโดรนซึ่งจะบินตรวจตามชายหาดนะครับ เพื่อประชาสัมพันธ์ให้กับ นักท่องเที่ยวได้ทราบถึงข่าวสารที่ทางการต้องการสื่อสารนะครับ เดี๋ยวจะทดสอบให้ดูนะครับ สวัสดีครับนี่คือเสียงจากโดรนของสถานีตำรวจภูธรแสนสุขนะครับ สำหรับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวบริเวณชายหาดนะครับ ขอความกรุณางดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดนะครับ สำหรับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวบริเวณชายหาดนะครับ ขอความกรุณางดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดนะครับ สวัสดีครับนี่คือโดรนจากโรงพักแสนสุขนะครับขอความดูแลนักท่องเที่ยวนะครับที่มาเที่ยวชายหาดงดการดื่มสุราที่บนชายหาดนะครับ
ใจเย็นนี่ลูกพี่ไปซะเร็วเลย
1 2 3 4 5 6 7 8 9 ทดลองเสียง test 1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ทดลองเสียง test 1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 2 3 4